สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Maymee ค่ะในช่อง Maymee_lovesquishy นะคะ ก็อาจจะมีเสียงลมเยอะกันไปเพราะว่าเปิดพัดลมรอแล้วก็อยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่น้อง ไป น้องไปทำบัตร ที่จริงน้องอาจจะไม่ไปด้วยใช่ไหมน้องไปทำบัตรก็เลยน้องก็ต้องไปอยู่แล้ว แต่ที่นี่เรานะคะก็ไม่อยากไปค่ะเพราะว่าไปมาแล้วรอบนึงไปดูงานนิทรรศการของโรงเรียนมาแล้วนะคะ ก็เลยแบบเพื่อนนะไม่ใช่เราก็เลยไปเอาพัสดุมาค่ะ พัสดุนี้เป็นพัสดุสกุชี่แน่นอนค่ะ ก็เป็นขนาด B+7 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องหมาค่ะ ก็เราอยู่กับน้องหมาเนาะก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านเราแล้วเนาะ นี่ค่ะน้องหมา ก็ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วจริงๆนะคะ ก็ เราก็เลยมาอัด YouTube ลงเนาะ เดี๋ยว ก็เมื่อกี้ชาร์จไปโทรศัพท์อยู่นะคะก็เอาอันนี้ โอ้ขอโทษด้วยค่ะ ก็นะคะ ไปรับมาจากที่ไปรษณีย์นะเพราะว่า มันมาตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 7 นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเอาเนาะ นี่ค่ะก็ส่งรทบ นี่เราลงทะเบียนนะคะแล้วก็ค่าส่งนะคะ28 บาทนะ นี่ก็จะเป็นของนิลานะคะก็ นี่ IG แล้วก็ Line นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง IG กับ Line เอาไว้ให้นี่ก็จะเป็นร้าน WeLoveSquishyShop นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ เดี๋ยวไม่จะทิ้ง IG กับ ID Line ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวก็จะมา เดี๋ยวมาตัดกันเลยเนาะ เดี๋ยวมา กล้องนิดนึงโอเคค่ะ แล้วก็จะมาตัดกันเลย โอเค ได้แล้วนะคะ ของที่เราสั่งนะคะ อยากได้มากเลยเนาะแต่อาจจะมีแล้วใช่ไหมของนะ โอ้แบตเหลือ 15%แล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตัดกัน ตัดข้างบนอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันไอ้นี่แล้ว ตัดเบาๆนะมันจะโดนของข้างใน แล้วว่าเราตัดโดนพัสดุ เดี๋ยวจะลองมาลองแกะกันดู อันนี้สั่งจากร้าน WeLoveSquishy นะคะ ก็ มันก็แย่หน่อยเนาะ โอ้ กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะก็จะเป็นปังเนยสดเนาะ สโลว์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยว มีหลายชิ้นมากเลยนะ ไม่ได้สั่งมาขายเนาะ ก็มีอันนี้หนึ่งชิ้น อ๋อมันจะมีแบบนี้ อันนี้มาให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะใส่กันเนาะ แล้วก็1 3ทั้งหมด5ชิ้นค่ะโอ๊ย เข้าไปด้วยเนาะ4 4แล้วเนาะ5ค่ะ ชิ้นนี้ไม่ค่อยสโลว์สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราก็จะแกะ ไม่ใช่เลยเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อันนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปใส่ก่อนเนาะนี่ค่ะก็ใส่ทุกอันแล้วเนาะแต่ว่ามันจะเหลือมาอันนึงก็ เผื่อว่ามันขาดอันนี้ก็มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีก็อาจจะใส่เกินมาใช่ไหม มาดูของที่เราโปรดปรานมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น อะไรอ่ะ คาเฟ่เหรออันนี้ นุ่มสโลว์มากเลยเนาะ อยากดมกลิ่นมากเลย เดี๋ยวขอไปดมกลิ่นนิดนึง มันไม่ออกมาอันนี้อาจจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะก็สั่งมาทั้งหมด3ชิ้นเนาะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็น เมลอนบันอันนี้น่าจะเป็นเมลอนบันหน่อยเนาะ มันเหมือนกันแต่ว่าคนละสี แพ็กเกจมันยับอยู่เลยนะเพราะมันนี่ไม่ได้ทำนะ อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นใบเตยเนาะเพราะกลิ่นฉุนๆออกมาเลยไม่รู้ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวแต่สีมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะออก สว่างกว่า อันนี้ยังไม่ได้ใส่ให้นะเพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจนี่ก็เป็นประมาณนี้นะ มีลายเส้นไหม น่าจะไม่มีเนาะในนี้ก็ไม่ทราบเนาะ โอเคค่ะมาดูของที่โปรดปรานกันเลยเนาะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะชิ้นแรกนะ ก็จะเป็น ครีมพับค่ะของ ตองอะไรสักอย่างเนี่ย ปัดลมนะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีสว่างมากเลยเนาะ มันบีบไม่ค่อยได้เพราะว่ามันอัดลมอยู่ด้านในใช่ไหมล่ะ ไส้นะคะก็จะเป็น สีม่วงค่ะ อันไอที่มันเป็นสายห้อยสีดำๆก็ยังไม่ได้ใส่นะเห็นไหม สลงมากเลยค่ะ ก็มีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงเนาะ อันนี้ลมออกเนาะ แพ็กเกจยับอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ล่างคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ สกุชี่ 3แบบอย่างด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย